ของ WeTV ก็ 2026 ก็จะมีซีรีส์ของพวกเรา
ครับผม
ไม่ใช่แค่ 3 คนมีพี่จูเนียร์มีพี่กระปุกแล้วก็มีพี่อาร์มครับผมจะ
ครับ
on ในปี
ใช่ครับ
2026 นี้ครับ
ครับผมซึ่งก็คือเรื่อง My Romance Scammer ครับรักจริงหลังแต่งครับผม
อ่า
ครับผมเรื่องคร่าวๆก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าสองพี่น้องนะครับผมที่แบบว่าทำธุรกิจใหญ่โตเป็นตระกูลเศรษฐีแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความซื่อแล้วก็โดนสแกมเมอร์มาหลอกครับ
ใครใครคะใครเป็นคนซื้อคะ
ครับใครเป็นคนซื้อ
วันนี้สแกมเมอร์ไม่มาครับผม
นี่ไงสแกมเม
มี
ผมเป็นคุณ
อร์
สแกมเมอร์อยู่นี่ครับผม
หนู ลูกคุณหนูสามคนครับผม
เออ
ครับ
ใช่ครับ
เป็นพี่จูเนียร์ปณชัยนะครับแล้วก็เป็นพี่โอมครับผมเป็นส
ก็ ใช่ครับ
เออ
แกมเมอร์ครับ
ไปหลอกเขา
โอม โอมเรื่องนี้เป็นไงบ้างการทำงาน
สนุกสนานครับทุกคนพูดเก่ง
พูดเก่ง
พูดไว
อันนี้มองหน้ามาร์คหรือปูนคะ
การ เออที่พูดเก่งเนี่ย
เอามองทุกคนครับทุกคน
อ๋อทุกคนทุกคน
มาก็พูดเก่งมาก
เออ
ผมก็กำลังพัฒนาไปตามเพื่อนครับ
อ่า
เราตามเขาทันไหมเวลาเจอแกงเขาเมากัน
ตามไม่ทันครับผมเราก็เป็นผู้ฟังที่ดี
เดี๋ยวจบเรื่องนี้เดี๋ยวโอมพูดเก่งเลยครับ
ครับ
อ่า
จบรอจบเรื่องนี้ก่อน
เพราะว่ามาร์คผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ใช่ไหมฮะ
จุดที่เงียบแล้วมาพูดเก่ง
ผ่านจุดนั้นมาแล้วครับ
ครับ
เออใช่ไหมคะมาร์ค
ใช่ครับ
ช่วงนี้เราพูดนำเลย
ก็เรียกว่าปรับตัวเข้ากับสังคม
ครับ
สังคมหล่อๆสังคมหล่อๆเรื่องราวตรงนี้นี่คือมันจะเป็นแบบอะไรยังไงบ้างที่เป็นจุดพีคอะไรพวกเนี้ยค่ะให้พอติดตาม
จุดพีคใช่ไหมครับ
บอกได้ไหมนะ ก็
บอกได้ไหมเหรอ
ผมคิดว่า
เราสิ เส้นเรื่องกันได้เอาคร่าวๆเป็นยังไง
คร่าวๆเหรอ จริงๆก็อย่างที่น้องปูนบอกไปก็จะเป็นเรื่องราวของ พี่น้องที่เป็นนักธุรกิจนะครับที่ทำธุรกิจแล้วก็คือตอนแรกจะเล่าในส่วนของโอมก่อนที่เข้ามา หลอกในส่วนของ
โอ้
ปูน
นอตนอตนอตครับผม
<laughs> น็อตที่เออ
ยูที่รับบทโดยพี่โอมครับผม
เรียกชื่อ
โอเคยู
ยูมาหลอกหลอกนอต
มาหลอกน็อตก่อน โดยที่ผมเนี่ยที่รับบทเป็นคุณไปเนี่ยก็จะ มีความรักอยู่กับคุณทิมโดยที่เราก็ไม่ได้ระแวงคุณทิมเลยว่าคุณทิมเนี่ยเขาจะมาหลอกเราเหมือนกับที่น้องชายของเราโดนหรือเปล่า
อ่า ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่จู
จริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆด้วยตัวเรื่องคร่าวๆมันก็จะพอบอกอยู่แล้วแหละว่าเออเขาอาจจะมาหลอกเราอะไรเงี้ยครับผมว่าถ้าจุดพีคจริงๆมันก็จะอยู่ที่ช่วงแบบความสัมพันธ์ของตัวละครมากกว่าว่าอ่ะจุดไหนที่เราจะรู้ความจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากให้เราติดตามเต็มๆนะครับผม
มันเน้น comedy ดราม่าหรืออะไรยังไงสุดๆเรื่องนี้
ผมว่ามีทั้งหมดเลยนะม
ผสมผสาน
ีทั้งจริงๆเราอาจจะหนักไปที่ comedy หน่อยแต่ก็จะมีดราม่าอยู่พอสมควรเหมือนกันครับแต่ว่า
อืม
เราก็ไม่อยากให้ดราม่าเนี่ยมันเยอะจนเกินไปจน มันจะเครียดเดี๋ยวมันจะเครียดก็อยากให้มีก็เลยผสมกันระหว่าง comedy ดราม่านะครับผมประมาณนั้น
แต่
ครับผม
มาเขาขำตลอดฮะแล้วปูนนี่เป็นตัวชงให้
อ๋อครับ
ทุกคนในกอง
ปกติเวลาเข้าซีนเนี่ยผมเข้ากับปูนแรกๆก็มีขำแต่ว่าหลังๆก็เราเข้ากันได้เราเข้าได้แต่ว่ากับโอมเนี่ยผมแพ้ทางโอมจริง
อ่าเข้ากันได้เข้ากันได้
ทำไมเวลาเจอหน้าเขาก็ยังไง
แพ้ <laughs> โอมเวลาโอมเขาเล่นเขาจะเข้าถึงบทบาทแล้วก็บทบาทของตัวละครที่เขาเล่นเนี่ยมันจะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ
ใช่ครับ พอมีความซึนมีความหน้านิ่งๆหรือแบบใช่ครับตลกตลก
ใช่ใช่มีความซื่อๆตลกแบบเขาเรียกตลกหน้านิ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วผมจะแพ้อะไรแบบนี้
ตลกหน้านิ่งอะไรครับ
อ๋อแพ้ทาง
ตลอด
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
โอมกับปูนเรื่องนี้เล่นด้วยกันเรื่องแรก
เรื่องแรกครับผม
ยังไงซิ
ก็อย่างที่บอกครับเป็น energy เพิ่มไฟให้กับตัวคุณครับผม
ครับ ใช่ ไม่แล้วเอาเป็นยังไงดีไหมดีไหม
เจอ เออเจอ
ดี
energy ใหม่ๆไหมเวลาได้เล่นกับปูน
ไม่ครับก็อย่างปรึกษาเพื่อนว่าอย่างนี้ดีไหมอะไรเงี้ยมัน
โอ้โห
ดีดีดี
ก็ดี
เสีย
ดีดีหมด
บอกว่า
เสีย
ดีหมด
ดีบอกว่าปูนน่ารักมากครับ
เสีย
อันนี้ถึงตอนเราเวิร์กช็อปอยู่หรือว่าเปิดกล้องหรืออะไร
อ๋อตอนนี้เปิดกล้องไป
40 คิวแล้ว
หกคิวครับผม
ฮะ40 คิวโอ้ยเรื่องนี้
โอ้ย โอ้แล้วก็จริงนะ
สแกมเมอร์หลอกตั้งแต่วันนี้เลย
อันนี้ไงเขาเป็น scammer ครับเขาเป็น scammer
ไม่
เขากำลังฝึกเป็นสแกมเมอร์อยู่
ครับ
เพิ่งเป็นโปรแกรมเมอร์
40 คิวก็ได้40
อ่ะ 40
โอเคได้
คิวก็ได้
คิวครับผม
เลยเพื่อน
40คิวแล้ว
เขาว่า 40คิวก็ตาม
ใช่ครับ
40 คิวแล้ว
นั้นครับ
โอ้ยแสดงว่าใกล้ได้ดูใกล้ได้
เรื่องนี้ฉายครึ่งปี
ครับผม
ดูแล้ว
ถ้าตอนนี้ถ่ายไป40แสดงว่าโอ้ยอยากจะหลง80คิวแน่
ใช่ ก็จริงๆ40อ่ะคือซีซั่น2ครับผมเพิ่งเปิดซีซั่น 2
ซีซั่นสองก็
on air WeTV พรุ่งนี้แหละครับ
โอ้เอาพรุ่งนี้แล้วด้วย
ใช่ครับ
พรุ่งนี้แล้ว
ครับ
เอาพรุ่งนี้แล้วเหรอ
ผมไม่เกี่ยวนะครับวันนี้
ไม่เกี่ยวโอเค
ที่จริงเราผ่านหลายๆบทบาทมาแล้วในบทบาทนี้ได้มีอะไรต้อง
เดี๋ยว
challenge เป็นพิเศษไหมสำหรับ
โอมอะครับก็คือจริงๆโอมเล่นแต่เขาเรียกว่าดราม่าอะไรมาเยอะแต่ว่ามาพอมาเป็น rom-com ตลกแล้วเราก็ได้จากเพื่อนๆอย่างนี่นะฮะ ให้แบบว่ามีความ ตลกขึ้น
ผมบอกเลยว่าโอมนี่ตลกสุด
เอ้ย
ตลกสุดเลย
ใช่ไหม
โอ้เวลา
ตลกแบบโอมเขาจะตลกแบบนิ่งๆครับผม
โอ้
เขาขำตามหรือเปล่าเพราะว่าเห็นปูนนำไปก่อนแล้วค่ะ
ประมาณ
ไม่คือผมแบบเอ็นดูเขาเวลาเขาตั้งใจพูดอะไรมันแบบมันน่ารักครับผมพูดจริงๆแบบว่าน่า
อ่า
แต่เขาก็ตามไปดูแลคุณหลายที่นะ
รักมากๆเวลาเขาแบบตั้งใจ อะไรนะฮะ
เออ
เขาก็ตามไปดูแลคุณหลายที่นะ
คือ ใช่ครับเวลามีงานเดี่ยวหรืออีเวนต์อะไรพี่โอมก็จะแบบตามมา support บางอย่างที่แบบเออผมอยากให้ทุกคนได้เห็นในมุมอบอุ่นมุมการ take care ผู้คนของเขาคือนอกจากผมยังแบบมีคนอื่นด้วยครับผมในกองอะไรเงี้ย
คู่นี้เขาก็ตามกันตลอดครับ
ผม
อันนี้เขาตามอยู่
มันเป็นเรื่องธรรมดา
อ้าว
แล้วเขาอยู่แล้ว
เออ
วันนี้เขาไปทำงานเขาติดภารกิจครับผมที่ต่างประเทศก็เลยมาไม่ได้พี่จูเนียร์
ใช่ อ่า ใช่ครับ
เขาไปส่งแบบว่ามาอวยพรก่อนนะคะก่อนเริ่มงาน
ก็ไม่ครับผมเห็นเขาหายเลย
ครับ
<laughs> เขาทำงานหนักอยู่เขาติดงานอยู่ครับเขาก็เลยแบบว่ายังไม่ได้คุยกัน
ครับผมอยากฝากถึงคู่พี่จูเนียร์พี่มาร์คจินครับคืออย่างตอนสายรหัสเทวดาอย่างเงี้ยครับผมตอนพี่ไฟฟ้าน้องวายใช่ไหมก็ทุกคนอาจจะแบบเออค่อยๆเห็นก็จะจีบเป็นแฟนเนาะแต่เรื่องเนี้ยครับผมฟินจุกๆตั้งแต่
ครับ
EP แรกรอเลยครับผมใช่ครับผม
อ๋อ EP แรกก็เปิดมาก็ฟินเลยเหรอ
เอาก็ฟินเลยส่วน
เพราะว่าเรื่องราวของทีมกับป่ายมันจะเปิดมาด้วยความด้วย
ความแบบ
เหมือนการที่เราเป็นแฟนกันแล้วครับผม
อ่าใช่ครับผม
แต่เขามาหลอกเราใช่ไหมแต่เขามาหลอก
จะเล่าเดี๋ยว
เพราะเราแบบ
เขามาหลอกเราแต่ว่ามันเรื่องราวเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะรู้เมื่อไหร่ครับผม
อ่า
ใช่
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ระวังตัวว่าเราจะโดนเหมือนกัน
ใช่
อีกนิดเดียวจบแล้ว
อุ้ยเอาขอโทษนะตอน
ไม่อันนี้มันอยู่ใน teaser อยู่แล้วมันอยู่ใน teaser อยู่แล้ว
เนี่ยจะอยู่ใน teaser อยู่แล้วแล้วอันนั้นนะเพิ่งเริ่มครับผมใช่แล้วก็
เราหวานเมื่อไหร่
ของเราคือจริงๆยูกับน็อตก็รักกันแล้วครับผมตั้งแต่ EP แรกเหมือนกันใช่แต่ว่าก็อาจจะมีใครบางคนเนี่ยคอยแบบว่าห่วงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเป็นห่วงว่าจะโดนหลอกหรือเปล่า
ก็รักกันตั้งแต่ EP แรกเหมือนกัน
ใคร
ใช่ อย่างนี้ไง
<laughs>
ว่าเราเรื่องนี้เราเล่นกันเป็นสองคนพี่น้อง
ครับ
ครับ
ก็แสดงว่าโอ้โหแบบเหมือนกันมากเราสองคน
เราก็เข้ากันได้ดีเนาะเข้ากันได้ดี
ใช่เราเข้ากันผมรู้สึกว่าตั้งแต่คิวแรก
แย่งกันพูดไหมแย่งกันพูดไหม
เข้ากันดีแต่ว่าไม่เข้ากันน่าจะดีกว่า
ๆเข้า ไม่เข้า <laughs> เอาเลยครับเราเล่นครับผมรู้สึก
<laughs> เราเล่นเขาก็เข้ากันได้ดีครับผม
ผู้กำกับคือใครนะคะผู้ก
พูดกับใครอ่ะ
ภูมิกับ
สามารถถ่ายมือบ้างหรือยังไง
เรา อ่า
อ๋อเขาเปลี่ยนชุดเตรียมกลับบ้านแล้ว
พุ่มกับ ไม่เรื่องกับบ้านแล้วครับ
แต่เมื่อกี้ชุดเขาแซ่บอยู่นะ
เอาละครับ
เมื่อกี้ชุดเขาแซ่บอยู่
อ๋อ
ชุดเขาแซ่บกว่าศิลปินอีกนะ
ก็ภูมิกับ
แหวกอกเลย
เออ
คุณนิวคุณอโรนิ
เออ
เออคนเราเหนียว
วครับผม
คุณอรนิ
ครับผม
ไอ้พวก
วใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรเนี่ย
ก็เป็นภูมิกับของเรื่องนี้ก็พอดีเขาติดภารกิจก็เลยต้องรีบกลับบ้านก่อน
อ่าเรียกว่า
ซึ่งเขาอยู่ข้างๆ backdrop
เขาอยู่
อ่ะ
นู้น
เนี่ยเขาเตรียมกลับบ้านแล้ว
เขาเปลี่ยนตัวชุดแล้วเขาเปลี่ยนชุดแล้ว
ได้
แต่เขาก็น่าจะสบายสบายแล้วเพราะเขาทำกับ
ครับผม ใช่
คุณมาหลายเรื่องนะคุณมาร์ค
มาหลายเรื่องแล้วมาร์ค
จริงๆทุก
ผมกับปูน
มาร์คเนี่ย
ใช่ผมกับปูนแล้วก็พี่มาร์คด้วยครับคืออย่างทุกเรื่องที่ทุกคนตรงนี้ครับเคยร่วมงานกับพี่นิวแบบว่า
เอ้ยก็โอมด้วยโอมด้วย
เออ
หลายเรื่องเลยครับผมก็
การ
รู้มือรู้มือ
เมื่อหลักการทำงานเรื่องนี้เป็นไงบ้างฮะกับการตัวนิวเนี่ย
เขาบอก spoil ได้แล้วแต่เขาบอก spoil
เขาบอกให้เล่าได้เลย
เอาจริงๆก็เราไม่เครียดเลยเนาะไม่เครียดสักคิวก็ด้วยความที่เราสนิทกันทุกๆคนสนิทกันเราเป็นกันเองก็
เออไม่เครียดผมรู้สึกแบบ
แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะตั้งใจทำงานกัน
แปลกๆนะพูดแปลก
เออ
<laughs> ทำให้งานของเราแต่ละวันผ่านไปได้ด้วยดีครับผมมีความสุขกันทุกวันครับ
ครับ แต่ ใช่ครับผมรู้สึกว่าแบบมีหลายอย่างที่พี่นิวเขาแบบปล่อยให้เราแบบเออ design scene ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็ดีแล้วก็แบบไม่เครียดตั้งแต่ scene ที่แบบว่าเราได้เจอเข้าด้วยกันบ่อยๆก็รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นครับผมสบายใจกับพี่มาร์คแบบคนแรกเลยครับผมแบบไม่นับพี่อม
เหมือนเราค่อนข้าง chill แล้วเรามีอะไรหนักใจไหมคะเรื่องนี้มันมีส่วนไหนที่หนักใจ
ในเรื่องนี้เหรอครับ
มั่นใจมาก
เออ
จริงๆเออจริงๆอาจาก
ไม่แน่ใจมีไหม
เออไม่
ของปูนนะมีอยู่
ๆก็เพลินๆครับผมไม่หนักใจอะไรหนักใจ
<laughs>
เออ
ใจว่าพูดไม่ทันเพื่อนมากกว่า
ผมมีเรื่องหนักใจอยู่เหมือนกันครับ
โอ้
ว่า
เอามาร์คมา
หนักใจกับโอม
โอ้
โทษโทษโทษ
หนักใจโอม
ไม่แต่ที่ผมบอกผมแพ้ทางโอมเวลา
ไม่เอา
เอาไม่ได้
ผม โอมเล่นผมจะมักจะหลุดขำครับผม
เออ
เพราะว่าด้วยความที่เราไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนเงี้ยแล้วผมก็มัก
อืมครับ
เอาน้องวายไง
จะหลุดขำ น้องวายมันแป๊บ
ไม่
อ๋อแป๊บ
เดียว
อันนี้
เดียว
ตอนนั้นคุณขึมขึมไงผมก็เลย
พี่ต่อ
อ๋ออันนี้ตลก
ไม่ได้หลุดไม่มีขำ เดี๋ยวนี้คุณตลกแล้วผมก็เลยแบบว่า
ตลก ขำอะไรอ่ะขำอะไร
ไม่น่ารักดีคุย
อ๋อ
มีเรื่องให้ขำตลอด
กันน่ารัก
มองหน้า
เวลา
ครับ
พี่โอมปุ๊บขำเลย
ครับ
ก็ขำเลยครับในซีน
คือ
คือตอนแรกก่อนที่จะแบบได้ร่วมงานกับพี่โอมผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนนิ่งๆครับแต่จริงๆเขาเป็นคนอบอุ่นครับแล้วแบบมันมีมุมแบบน่ารักที่ทำให้แบบยิ้มได้อะไรเงี้ยบ่อยแบบบางทีเขาจะเล่นมุก
แหมเขาทำให้คุณยิ้มได้หรือเปล่า
อะไรนะครับ
เขาทำให้คุณยิ้มได้
แล้วก็ต้องไปรอดูอะไรอย่างงี้
เออ
ครับ
ไม่ธรรมดาเอาฝากหน่อยดีกว่าค่ะซีรีส์เรื่องนี้เนาะ
มากเลยค่ะ
มาร์ค
Romance Scammer
พี่มาร์ค พี่มาร์คพี่โอม
ครับผมก็ฝาก My Romance Scammer นะครับรักจริงหลังแต่งนะครับผมก็ทาง WeTV เร็วๆนี้แน่นอนครับฝากด้วยครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
แล้วแกงนู้นเข้าเดี๋ยวรอเป็นแถวแล้วกูเหนื่อยลงมีไมค์ของขวัญให้ทีม เอาเส้นนี้เก็บใหม่ก่อน บอกพี่บอกว่าเหนื่อยว่าแค่นี้พอเลย สปีด
ผมเงยหน้า
วิ่งเงยหน้ากันหมดเลยอ่ะ ตามเนื้อทองมาทางนี้ก่อน
โอ้พี่หนุ่มผมเกิดไม่ทันพี่หนุ่ม
เกิดไม่ทันใช่ไหมเธอโอ้ยไม่
ซีรีส์เก่ามากอะภาษากูล
กูยังรู้จักชื่อนี้นะ
ได้ครับพี่ผม ขอโทษใหม่ครับ
มาร์คจิมีคนอยากให้ติดโบลูกมาร์คจิ
ยังดีกว่าครับผมติดโบยังดีกว่าครับผม
อาจจะยังเนาะ
เอาพอเลยไหม
โอเคอ่ะ
อ่ะสามคนตรงนี้หน่อยค่ะลูกมาสามคนเอาโอเคโอเคดูเรื่อง อ่า